Ain't nobody body stopping.
พบกันอีกครั้งครับกับช่องบอลช่อง Basic ครับผมแหมช่องบอลครับผมบอลครับวันนี้ผมจะมาชวนไปดูรถเหล็กครับรีวิวรถเหล็กนะครับของ Hot Wheels นะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่น ศูนย์เจ็ด Ford Mustang นะครับผมก็จะเป็นตัวหมากรุกนี้นะฮะ สามทับเก้านะครับก็อาจจะเป็นรุ่น Checkmate นะครับ Checkmate นะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับผมอันนี้นะฮะก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าภายในจะเป็นยังไงกันบ้างครับผมก็มาดูใกล้ๆให้ชัดกันนะครับตัวการ์ดกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สามทับเก้าครับแล้วก็ลายหมากรุกนะครับตรงนี้ ศูนย์เจ็ด Ford Mustang ใจสาวก Ford Mustang กันหน่อยนะครับผม โดยส่วนตัวลึกๆแล้วผมก็ ชอบ Mustang นะครับรถแบบสไตล์อเมริกันอะไรอย่างนี้นะฮะ ดูโหดดูดุดีครับตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็ เป็นสีดำครับ กราฟิกดีไซน์ด้านข้างก็จะเป็นสีแดงแล้วก็เป็นลายหมากรุกด้านข้างนี้นะครับผมแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษคำว่า Night ตรงนี้นะครับผม ก็จะมีด้านข้างครับแล้วก็ตรง ด้านหลังคารถตรงนี้นะครับอ่าก็จะเห็น ได้ชัดนะครับผมอันนี้นะฮะ กระจกรอบคันครับเป็นสีแดงครับ สีแดงเลยอันนี้ก็สามารถ มองเห็นคอนโซลด้านในได้นะฮะอันนี้ เป็นสีที่นั่งนะครับคนขับ ด้านข้างแล้วก็ด้านล่างด้านหลังนะครับก็เป็นอีกสองที่นะครับผม ฝากระโปรงครับเป็นสีแดงคาดดำนะครับผม มี ไฟด้านบนนะครับตรงนี้ก็สามารถจะมาแต่งได้นะครับว่าเป็นสีอะไรตรงนี้นะครับผม กับสปอยเลอร์ด้านข้าง จะเป็นสองชั้นนะครับ Mustang ล้อครับเป็นล้อพลาสติกนะอันนี้ครับ แม็กห้าแฉกครับ แต่งขอบสีเงิน สีเงินดำนะครับตัด ตัดกันนะฮะ ล้อค่อนข้างลื่นครับผม ด้านท้ายก็เป็น เอกลักษณ์เดิมครับของ Ford Mustang ครับซึ่งเห็นท้ายก็น่าจะรู้เลยว่าน่าจะเป็น Ford Mustang ครับแล้วก็ ดูท้าย ใต้ท้องรถกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง อืม ครับก็ เป็นพลาสติกนะครับอันนี้ก็จะเป็น ปั๊มมา Hot Wheels นะครับผม ปี สองพันเจ็ด ครับ Ford Mustang นะครับผม สองพันเจ็ด อ่า Mattel Made in Malaysia นะครับผมวันนี้ ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าใครที่สะสม Mustang มีรุ่นไหน ยังไงก็เอามาโชว์กันบ้างนะครับผม คอมเมนต์ด้านล่างได้ ส่งรูปให้ดูกันได้นะครับผม ครับวันนี้ช่อง Basic นะครับ ผมบอลขอลาไปก่อนครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับผมว่าจะมีรถอะไรมาโชว์เพื่อนๆกันอีกนะครับผม แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ